สวัสดีครับ สันต์ บุตรนครพาเลาะนะครับ คืนไปตกปลามานะครับปลาคลองเจ็ดคลองรังสิตนะครับ มาดูผลงานนะครับสวายห้าตัว เหยื่อพิเศษนะครับ ติดเบ็ดนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวที่สองนะครับ มีแต่สวายนะครับ ใหญ่มากเลยครับ ตัวที่สาม ทำอะไรกินครับส่งคอมเมนต์มาให้หน่อย ทำอะไรกินอร่อย ตัวที่สี่ครับ สองตัวนะครับน่าจะไซส์สองโลนะครับ กำลังอร่อย ทำอะไรกินกันครับผม ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากเจ๋งมาก ลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้ทั้งหมดห้าตัว นะครับ ปากคลองเจ็ดนะครับ เหยื่อพิเศษนะครับเหยื่อพิเศษ ลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ตัวใหญ่มากเลยครับ ดูครับดู ดูครับ มีเมตรเลย
ผมเสียไม่น่ารอด ไม่เสียเพราะยาแพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามินสามเท่า
นี่นะครับผมห้าตัวมาดูใกล้ๆครับ
เจ็ดเท่า
ดูครับ
สวยไม่รู้นะผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชคครีมอาบน้ำคิริคิริ
เห็นนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับสันต์ บุตรนครพาเลาะนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับดูคลิปให้จบนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ